สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาไหว้องค์พระศิวะมหาเทพณปราสาทบ้านไพลนะคะ ดอกไม้กี่ดอกนะ
เอ่อรวมแล้วเบ็ดเสร็จ หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยดอกนะคะ เราเอาดอกไม้ทั้งหมดนะคะ ที่เรามีนะคะมาบูชาแด่พระองค์ พระศิวะมหาเทพนะคะ แล้วก็เราจะมีแต่ความโชคดีมีแต่ความผาสุกนะคะ ท่านผู้ชมนะเรามามาดูที่นี่นะคะ เรามาดูตรงนี้นะคะ อ่ามาตรงนี้นะคะเราก็จะนำดอกไม้มาไว้ที่นี่ด้วยนะคะสักการะบูชาแด่พระองค์นะคะ โอมนมชิวาย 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 โอมมหาเดวานุเดวา โอมสักการะบูชาวันดามิ โอมประสิทธิสิทธิกิจยังสิทธิกัมมังสิทธิการยังดดากโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโปนิรันตรัง
ลงได้ไหม
สปะโชดีภวันตุเม
ได้ได้
สิทธิกิจยังสิทธิกัมมังสิทธิการยังตถากโตสิทธิเตโชชโยนิจัง
มันต้องเอาถลังลง
สิทธิลาโปนิรันตรังสปะโชติภวันตุเม สาธุวันทามิสักการะบูชาวันทามิ เดวานุเดวาข้าพเจ้าขอสักการะบูชาวันดา องค์พระศิวะมหาเทพ ผู้ศักดิ์สิทธิ์สเตเดชะบารมีสาธุสาธุสาธุ นี่คือดอกไม้ที่เรานำมาสักการะบูชานะคะทุกคน สาธุสาธุสาธุขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า สาธุ โอ้สวยมากครั้งแรกในชีวิตเลย อันนี้คือ นี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะท่านผู้ชมครั้งแรกในชีวิตเลยที่มาถวายดอกไม้เป็นหมื่นดอกณปราสาทนะคะ ก็จะมีแต่ความจำเริญ จะมีแต่ความรุ่งเรือง แล้วก็จะมีแต่ความผาสุกเกิดขึ้นกับเราแน่นอนค่ะ นี่คือปราสาทบ้านไพลเป็นเทวสถานขององค์พระศิวะมหาเทพที่มีอายุนับ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน ปีนะคะ ท่านผู้ชมกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ